อึบอึบอึบ <laughs> อึบโอ้ไวอยู่ได้นี่ฮึบ
ว่าสมองจะเฮือน
ทักทายสบายดีสบายดี FC ของสาวหล้าน้อยเบิดสุขุสุคนสบายดีพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าจะอยู่ภายในหรืออยู่ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวหล้าน้อยอีกแล้วเนาะมาพบมาพ้อกับสาวหล้าน้อยในมื้อนี้ก็อยู่บ้านสาวนกเด้อทุกคนเด้อมื้อนี้ทางสาวหล้าน้อยเนาะก็ได้เป็นสะพานบุญให้ทางอ้ายใหญ่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทยทุกคนเด้อทางอ้ายเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้เนาะให้ทางสาวหล้าน้อยนี่ซื้อรถถีบมาให้ทางน้องเพิ่นจำนวน1คันทุกคนเด้อตอนนี้ก็มาฮอดจอดถึงแล้วเนาะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบมุกขอบใจทางอ้ายเพิ่นเนาะที่ว่าไว้เนื้อเชื่อใจให้สาวหล้าน้อยเป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้ขอให้อ้ายเพิ่นอยู่ดีมีแฮงเจ็บอย่าได้ไข้อย่ามีเด้อหน้าที่การงานเพิ่นก็ขอให้ประสบความสำเร็จเนาะบ่ว่าอ้ายเพิ่นสิค้าขายหรือว่าเฮ็ดธุรกิจหยังก็ตามขอให้รุ่งให้เรืองเนาะทุกคนเนาะให้ร่ำให้รวยให้มีเงินมีทองได้เนาะอยู่เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานตลอดไปเนาะโดยก็ตอนนี้เนาะก็เดินทางมาฮอดแล้วทุกคนเลยก็มีแต่ว่าทางสาวหล้าน้อยและทีมงานก็ท่าทางน้องๆเพิ่นขึ้นมาแต่โรงเรียนเนาะทุกคน
กราบสบายดีและ
ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาวหล้าน้อยในเด้อเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้สาวหล้าน้อยได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะทุกคนเนาะโดยก็โอเคเนาะทางสาวหล้าน้อยก็สิบ่เว้าหลายยายห่างทุกคนเลย <laughs> โดย
เอาย่อมือขึ้นนั่งจะดีอย่าเอาเสื้อ
เอ อ
โดย
ไปนั้นนั่งเฮียงเอื้อยจุ
สบายดีป้าดุง
สบายดีนะแม่
โดยสบายดีเด้
สบายด
สบายดี
อ
ีสบายดี
สบายดีทั้งแม่น้ำเด้อสบายดีเด้อ
เนาะ แม่สบายดี
มาพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้เนาะ
โดย
ปากอย่าปากทางขึ้นเว้า
<laughs> หาก็เลิกโรงเรียนมาแม่นบ่โอ้กินข้าวกินน้ำแล้ว
โดยชุบหัว
เพราะกินข้าวกินน้ำแล้วบ่เนี่ยนะ
กินแล้ว
กินแล้วเนาะ ได้หยังกินมาเนี่ยนะ
ได้หมกหน่อไม้
หมกหน่อไม้โอ้
อืม
หมกหน่อไม้
อาหารอันนั้นอาหาร
แซ่บบ่
แซ่บ
สันดีเลยหน่อไม้
<laughs>
ปรุงตลอด
อาหารพื้นบ้าน
อืม
อาหารสันดีเป็นจังไดการทำเรียนน้องหล่ะเป็นจังไดไปเรียนนะเพิ่นครูสอนแล้วบ่
สดแล้ว
เฮาเรียนปีแรกปีนี้เนาะ เขียนชื่อตัวเองเป็นแล้วบ่เนี่ย
เขียนเป็นแล้ว
เขียนเป็นแล้วผู้น้อยเด้อซะผู้น้องนี่เป็นแล้วผู้น้องนี่
เออ
ยังเนาะผู้นั้นเด้ซะ
ยัง
ยัง
ยังคือกันโอ
ยัง โอ้
ผู้น้อยๆนี่เด้ซะ
้
พูดน้อยๆนี่อยู่
แล้วเบิ่งคักเลยผู้หน่อย
สาวจินตดาขอยัง
อืม
บอกไปนี้เนาะขอโทษเด้อทีละ
ๆโดยทั้งแม่กินข้าวเที่ยงได้ซะแม่
ย่างแม่บ่ทันกินแน่
มีแนวกินอยู่บ่มื้อนี้
ผมเพิ่นน่ะเป็นตาหึนนะ
<laughs> บ่มีแล้วมื้อนี้เพิ่น
บ่มีแนวกินซ้ำคือว่าอะไรทางแม่ก็เบิ่งหลานเนาะ
โดย
อายุก็ได้แล้วบ่ได้ไป
คน
จำไปหาเพิ่นบ่จักทางแนวสิไปหามันบ่มีฮอดบ่อนไปหามีแต่ป่าแต่ดง
หาทางไหน
มีแต่สวนอ้อยสวนมันเขา
อืม โดย
ฟองมันยังไม่เจ็บเหนียวมันกับ
โดยคือแบบทางแม่เพิ่นก็ได้ติดต่อมาหาอยู่บ่
มาอยู่โทรมาอยู่
เพิ่นก็โทรมาหาอยู่เนาะ
โดย
โอ้
เลิกงานตอนแรกแล้วเพิ่นโทรมาหาถามลูกเพิ่น
โดยโดย
แม่เพิ่นก็คือสิดีใจอยู่ดอกเนาะแต่แบบว่ามีทั้งอันผู้ใหญ่เพิ่นทางไกลเนาะเพิ่นเข้ามาช่วยเหลือลูกเพิ่นนี่เนาะ
โดย
โดย
พอแบบว่าเบาภาระเพิ่นเด้เนาะเบา
แม่นแม่นแม่น
โดยถ้าบ่หาก็บ่ได้
นั่นหยังเพิ่นช่วยแรงเพิ่น
อืม
อยู่
ไปหั้นน่ะ
โดย
เฮ็ดหยังน่ะเออแม่อันนี้น่ะ
คือมื้อนี้ทางแม่น้อยมาก็คือซื้อรถถีบมาให้ แต่บ่แม่นเงินแม่น้อยดอกเงินทางอ้ายใหญ่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทยเด้อ น้องน้องๆ ก็คือเพิ่นก็ เพิ่นซื้อให้คันหนึ่งก่อนเนาะตามกำลังของเพิ่น
บ่
ดีใจอยู่บ่
ดีใจ
บ่
มักอยู่บ่สีนี่น่ะ
<laughs> ผู้ใดว่าเลือกสีน้ำเงินมื้อนั้นน่ะ
ไผ เออแสดงว่าผู้นี้ต้องไล่ก่อนเนาะ
<laughs> ผู้เอื้อยใหญ่เลือกสีหยังก็ผู้เอื้อยใหญ่นะ
สีเหลือง
สีเหลือง
สีเหลือง <laughs> สีหยัง
สี
สีหยังสีหยัง
สีชมพูบ่คือว่ามื้อน่ะ
สีชมพู
สีชมพูผู้นั้นน่ะเลือกสีหยังก็มื้อนั้นน่ะ
เออสีชมพู
สีฟ้าคือกัน
สีน้ำเงินกันบ่ผู้นั้นก็
สีน้ำเงินบ่
สีฟ้า
สีฟ้าเนาะ
เออ
คนละสี
โดย
โดย
เออ
เนาะมีสองคนยังก็
แสดงว่าน้องหยังเกาะน้องชื่อหยังเกาะน้องละ
แนน
น้องแนน
น้องแนนน้องแนนสิได้ก่อนหมู่ซะเนาะ <laughs> โดย ดีใจบ่น้อง
ดีใจ
สิได้ปั่นรถถีบไปโรงเรียนเลยเนาะ
คันบ่ญาติกันละ
เออ
หันตีนเอาไปคนละตีนโลด
บ่แม่น ให้ได้ไปทีละคนเนาะได้ทีละคนละคน
โดย
อย่าบอกแล้วอันแม่น้อยกับแม่เมยเมื่อเลยพากันญาติกันโลดบ่ได้
<laughs>
มาได้ยินข่าวว่าญาติกันเลยสิมาหันตีนโลดโลดได้
โอ้ย เอาคืนเลยเนาะ
โดยโดย
เออ
เอาคืน
โดย
บ่ญาติ
บ่ให้ยากกัน
โดย
กันขี่นำกันก่อนเด้อรถคันเดียวหันเด้อ
เด้อ ขี่นำกันได้
โดย
เออขี่นำกันปันกันขี่
อืม แม่น
เออ
บ่ให้ห่วงว่า อันนี้ของข่อยอันนั้นของเจ้าบ่ให้เว้าจังซั่นเด้อ
อืมแม่นมันเป็นส่วนรวมกัน
เฮาเป็นพี่น้องกันเฮาต้อง ขี่นำกันก่อนฮักแพงกันไว้ก่อน
แม่น
โดยโดย
บ่แม่นว่าโอ๊ยอันนี้เพิ่นซื้อมาให้ ตูบ่ต้องจับเด้อว่าซั่นจังซี่หั้นนะบ่ได้เดะ
สิ เออสิเองเลือกบ่บ่แม่นเด้เนาะ
บ่ได้
โดยโดย
แต่เบิ่งนี่ก็คือสิได้หมดทุกคนที่ดอกเบิ่งนี่ เนาะ
<laughs>
อีกอย่างนี่ก็ถ้าว่า
มาไวมาซ่าเท่านั้นเองเนาะ
แม่น
<laughs>
อีกอย่างผู้เอามานี่ก็เอามาได้ทีละคันเพราะว่ามันหนึ่งมานี่มันไกล
โดย
สองมานี่ก็เฮาก็มีแต่รถจักรเนาะ
แม่น
ไปมานี่ก็ค่อนข้างลำบากแหน่จักหน่อย
แม่นมีแต่คุ้มเนาะ
โดย
มี
<laughs> มีแต่คุ้มปวดปวดขา
โดยโดยโดย
ขี่เป็นแท้บ่รถถีบนะ
ขี่เป็นแต่ถีบบ่เป็นหั้นนะเขาว่า
สงสัยต้องให้น้องเพิ่นลองแล้วล่ะเนาะ
ปั่นเป็นบ่ บ่ฮู้ว่าซื้อมาบ่ฮู้ว่าสิน้อยไปบ่หรือว่าใหญ่เกินไปยังบ่ฮู้เด้นี่นะ
ต้องลองเบิ่ง
เอาไปลองไป
เห็นแล้วที่เนาะรถกันเนาะ
จะได้ก็ไปลองมึงปะให้น้องเพิ่นไปลองมึงปะ
ไปลองมึงดูไป
ไปสามคนนะปะ
ลงมาไปเบิ่งดู
เออเออ
ปั่นถ้าปั่นบ่เป็นเลยแม่นสิได้เอากลับคืน
แม่นเดี๋ยว
โดย
<coughs>
ปะ
นั่งอยู่นี่ยาวน้องไป นั่งอยู่นี่
เบิ่งก่อน
ให้น้องเพิ่นลองขี่เบิ่งก่อน อันนี้ก็จะเป็นเฮือนซานสวัสดีเด้อพอเด้อ <laughs> ฟึบ
เอาก่อนที่รัก ใส่เพจให้บอสดูไว้ให้คอยจำให้
อืม
หุ่นจะบ่ค่อยดีเขาส่งเนาะ
เสมย
เอาต้องเอาออกรถเนาะเอาออกรถเนาะ เรือบ่ต้องเอาออกบ่
ออกแล้วออกแล้ว
ตอนนั้น รถถีบจ้า เอาจับไว้เอาไว้นอนบีบลิ้น
สมัยตะกี้เห็นบ่เคยแล้วเนาะ
เออสบายจะไปกี่ญาติกันได้น่ะนะได้เท่านี้ก็ญาติกันได้น่ะ
เออ
แม่นแล้ว บีบใส่หูกันแป๊บๆนั่นนะ
งามเนาะ
อุ้ยงามเป็นตะเพงเนาะ
อืม
ซ้ำเมยแบกมาจนจะเป็นอืด
งาม
เดี๋ยวสมัยแบกมาบ่ พอเสื้ออยู่ดอกเนาะ
เฮ้ยคือ
พอเสื้ออยู่ดอกเพราะว่ายังก็บ่ได้มีหลักฐานมาให้เบิ่งหั้นนะ
<laughs> โอ้ยคือบ่ได้เฮ้ยนี่
เซ็ตบัดนี้
เอามันสอดเข้าสายแล้วนะ
บ่ได้
มีกาวบ่
ก็จะให้ขีดกลางเลย โอ้ยของใหม่นะเฮ้ยเนาะ
อ่า
ใหม่ก็อย่างที่แล้ว
เนาะอันใดใหม่ๆก็ยากๆหน่อยๆนึง
มีดอกอันใหม่ทำงาน
เฮ็ดให้น้องคนละเอียดก่อนเด้อ
แน่นอนเอา ทั้งหน้าพร้อมเสมย
แต่ว่าเขาเจ้าอันทางเจ้าของห้างเพิ่นก็ใจดีนะเฮ้ยเนาะ
อืม
แม่นอยู่
แม่นแม่นแม่นทางเจ้าของห้านเพิ่นก็สมทบนำเนาะ
บ่ได้ให้แต่อันนี้จ้า ข่อยน่ะสิได้มั่งเบิดเพิ่นไปจัก
มีอิหยังก็ มีปึ้ม
เอาไปมาบ่ได้มันสิแกะฉันสิมั่งรถน้องเพิ่นได้นี่
ก็ไม่มีตัดนะ มีตัดก็มีเลย
พี่ดัดเอ้ยไว้มือเมื่อจ้ะจะสิเอาออกมาจ้ะ
เพราะคอยสิเบิ่งความพยายามเจ้าอีซี่ว่าสิได้จังได
โอ้ยเนาะ เดี๋ยว
มันแก้บ่ได้ก็บ่เอาผัวเสมย
เอาแล้วเนาะ
สู้ๆ
แข็งแกร่งเลยจ้ะ
เพราะเขาบอกให้แก้บ่ได้ให้เอาผัว
<laughs> ทางน้องๆเพิ่น
คันแก้บ่ได้ให้เอาผัวหรือบ่ให้เอาผัวบ่ใหม่ดู
คันแกะ แกะได้แหละบ่ต้องเอาผัวเป็นหมดแหละ
โอ้ยตายเนาะยาจ้ะ
คันแกะได้แหละ นั่น
เอาแล้วมันจะได้กลุ่มผัวเนาะจะได้เบิ่งผัวได้เด้
อ๋อ แกะบ่ได้ยังเอาผัวให้ผัวมันแกะให้
บ่แล้วแก้เองเนี่ยเนาะ
เออ
เขาต้องแก้เองแหละเนาะเขาจะให้แก้ให้แก้เองแหละเนาะ
แล้วแต่เจ้าสะดวก แม่น้องทากีอยู่นะ
เอามาพี่ดอกพอขี่เอาเบิดกระยานเนาะเดี๋ยวสิเปื้อนของเขาเนาะ
ถ้าได้ตัวนั้นเลย
นะน้ำโซน้ำตีนมันน่ะมันสิบ่ไปนั่นน่ะ
ตัวทางโซ่พี่
โอ้ นี่เนาะ
เออ
พระเจ้ากระหัดขักเลย โอเคได้เนาะ
อืมโอเคแหละ
ตัวนี้ป้าก่อนเนาะ เพราะว่าสิได้มั่งตัวนี้ออกได้นี่นะ
โกบมันได้โกบมันบ่ทูตีนบ่มุนมึงด้วยฮะ
ทางตัวเทิงได้ตัวเทิงเออเสมยนั่นแหละว้า
นั่นแหละ
โอ
ใจห่อน้นะเรียเลย
ตาคอยนี่เนาะ
ฟึกอันนี้
คือว่าพัฒนาเถอะว่าเป็นน้ำ
เออโอเค
ย่อรถถีบมาไกลนี่บ่ อ่ะลูกมาขึ้นมา
อีโมสีไปอีไม่ที
เอาเลย
ไม่ห้องกันอีลูกมาพี่
เอ้าบัดนี้
<laughs>
<laughs>
มาคันบนใช้ถีบเลยสิเอามือ
อืม
ใช้ล้อมึง
เป็นบ่ ขึ้นให้น้องเบิ่งขึ้นให้น้องก่อนเด้อ
ขี่บ่เป็น
เช็ดกี่เป็นอยู่บ่บัดนี้
ใช่
เป็นบ่เป็นหรือบ่เป็นน้อง
เสมย
ฮะ
เออเขาคาบก่อนลูกเออคาบก่อน
คาบคาบ
เอ้
เออนั่นแหละไปมัน
ย
ฮึบฮึบ
เช็ด
เช็ดเสมอ
เขาว่าใหญ่โพดเขาว่า
ไปแดง
แนมทางน้องหลานแนม
แกะน้ำไป
เอาอ่านลงในเด้
ลงเนาะ
ฮึบฮึบเข้าหัว
ถ้าน้องเขาหัวแล้วบัดนี้
ลงก่อนลูกลงก่อน มา
อืม
เห็นไหมขึ้นมา
ซ่อนไหมเมย
ถ้าต้องเอาอันอุ้ยเขาก็คือกวางเฮ้ย
ว่างเลย
โอ้ยตีรถกระแป
บ่แม่นน้ำหนักน้ำไหว
เอา อยู่ว่ะ กระบะไฟเลย
เออ
โอ้มีแต่อัน
โมมาที
อ่ะลองขับดูลูกขับได้บ่ขี่ได้บ่
น้องโมครับเป็นบ่ถี่เป็นบ่น้องละ
เฮ็ดครับ
ขี่เป็นบ่
ถี่บ่เป็นบัดนี้เซ็ตบ่ได้บัดนี้
ขี่บ่เป็น เฮ็ดเอาเมื่อแท้ สิได้เอาเมื่อแท้
ใช้มือนั่นว่าขี่เป็นถีบเป็นบ่มือน่ะ
โอ้
เนาะ
เขาเจ้าหันนั่นนี่ให้เวลาเอาลงกัน
ไปแล้วก็จังอันนั้น
บอก
ฮึบ
บ่อ่านมันสูงบนเนาะแล้วจังลงเนาะ
เดี๋ยวบ่แล้วจังเอาอ่านมันลง ป้า
อ้าวลองขี่ดูลองขึ้นมาขี่บัดนี้ ลองขึ้นนั่งนี่
เกินสองมือสามมือ
ลองขึ้นนั่งเฉยๆ
<laughs> เลย
หาผู้ขึ้นกันทั้งยาก
ขึ้นนั่งเบิ่งดูน้องละ
เออปั่นในรถอันไหนเฮียนครึ่งอันนะ
เอาลองเก็บปิ้นมันเออคือกวางเนาะอ่ะ
กว้างบ่
เขา
เป็นปั่น
เป็นอะไร
ไม่ได้ถีบไปทางหลังเขาถีบไปทางหน้า
เออมีแต่เอาอ่านลงเลยคือเหมาะเจาะเลยเนาะ
บ่ถึงเด้
เขาไม่ได้หัวมัน่เหยียบไม่จุดต่ำ
แม น เออ
ป้าเตอ
ดีใจปะ
ดีใจ
โอ้คำดีใจจะเอามือ ใครแต่ว่าดีใจเนาะ
อ่ากิ้งกิ้งกิ้งบ่บีบแต่เรียบร้อย
สรุปแล้วนี่ยังบ่ทันมีใครเป็นรถถีบแม่นบ่นี่
เอออยากเฮียนแหละ
มีแต่เฮียนเนาะ
น้อยในของเขาแล้วไปรีบ
เฮียนปั่น
เอาไปให้อันบาชิลัดหาเอาอันนั้นลงมาในบาชิลัด
อ่า
เอาหยัง
เอาอ่านบ่
มันลงบ่
แม่น
อ่านลง
มาเอาอันลงไป
ใส่กุญแจบ่ใส่มันบ่
บริษัทใช้มือด้วย
เอ้ยยะ
นั่นแหละ
คุ้งเลยเนาะ
คุ้งเลย
คุ้งเลยเอาคุ้งเลยเอาลองขี่ไหมลูกบันนี้
ขึ้นมาใหม่ดู
ไผสิขี่บัดนี้น้องโม
แม่นผู้จะใหญ่
เอา
น้องแนน
จะจับพาน้องขี่นะ ขี่อวยพี่ตามรถผลเพ่งได้สิหาเงินสิไปใส่รถอีกเลยนึง โอเค
เอาเบิ่งเอาตามแต่ว่าอันนี้กว้างเนาะ
แม่อันมันเขามันกว้างแย่ดีได้เพราะว่า
เอ็ดจะพาขึ้นอ่านเลยเดี๋ยววันนี้เฮ็ดตอกตอกตอกไปหั่นแหละ
มันบ่ได้ดอกตัวเขามันคือกว้าง
ขึ้นเบิ่งมันต่ำเลย พยายามแนมทางเด้อพี่ดอน
แนมไปหนาน้องล่ะ
อย่าไปแนมตีนลูกอย่าไปแนมตีน
ข้าวจะว่าอะไรบอกกัน แนมทางแบบขึ้นเขาเนี่ยให้มันนี่ขึ้นเขาให้มันนี่
อย่าพาขึ้นอ่านแน่น
เออแนมทาง
เลย
แนมตีนลูกโอ้ย
อย่างเดียว
แนมตีน
โอ้ยเขาคนนี้กันนะ
เออบ่ต้องแนมตีรถแนมทางอย่างเดียว
เน้นทางคุณเน้นทางคุณบ่ต้องแนมตีนนะ
เออแนมทางอย่างเดียวบ่ต้องแนมตีนมัน ไปแนมทางอย่างเดียวเด้อ
บ่ต้องก้มเน้นทางคุณเออ
แนมทางแล้วก็ขึ้นเขาให้มันขึ้นเขาให้มัน
อ่า โอเคน่าสิเป็นไว้อยู่ดอกเนาะ
แม่นอาจจะเป็นไว้อยู่
เกินสองมือสามมือ
อืม จ้าผูไปฮอดพุ่นแล้วทุกคนเลยจ้า น้องแนนเนาะน้องแนนเพิ่นน่าจะ
มาอวยมาบัดนี้ฮะ
เป็นไวอยู่เบิ่งจากอันนี้
ขี่พุ่นยังบ่แม่นว่าสิลัดละเทียนไห้หั่นแหละ
กลับมาวันนี้กลับมา อึบอึบ อึบ <laughs> อึบ
นี่เป็นไวอวยไวอยู่เด้อ
โอ้ไวอยู่ได้นี่
เฮ้ยปะเลยเอ๊บเช็ดปะเลย
ฮึบ
ฮึบปะอู้อู้ปะอู้เฮ้ย
แนมแนมมาหนาพี่เออแนมมาแนมมา
เขาให้มัน
ฮึบฮึบ
กว้างเนาะเขากว้างเนาะ
เขาแม่รถนี่คือเขากว้างเนาะ
เขายังบ่ชินเด้
แม่เขายังบ่เรื่องเลย
เขายังบ่ดึงก็เลยว่าเออคือเขากว้างมันก็ปกติหั่นแหละ
เอาไปลูกไป
จ้า
เอาไป
นั่นแหละเอาจอดเมียดมาเลย
<laughs> ประมาณมื้อสองมื้อก็เป็นได้เนาะ
ทำเบิ้ง
โดย คำได้บ่น้องล่ะอึบ
เบาๆดึง
ฮึบ
ดึง
เออ โอเค <laughs> ป้าไปนั่งอยู่นั่นไปบัดนี้เศร้าเมื่อย
ใช้มียังอีกมาให้กันนะ
อันนี้บอกหิวอ่ะเนี่ย
เดี๋ยวข่อยใช้น้ำบอลรถข่อยก่อนเด้อ
ยังมีอีกอยู่บ่
เป็นผู้ติดตามเดี๋ยวจะให้ตำลังบ่
เอามาเลยจ้ะ ป้าด ก็ถือว่าทั้งน้องเพิ่นก็เก่งเติบเนาะ <laughs> เฮือนซานของเพิ่นเด้อ FC เบิดสุขุสุคนก็สิประมาณนี้เนาะบ้าน บอนเพิ่นพักอาศัยอยู่เนาะ โดย ตัดภาพมากะ <laughs> ป้าด
เขาบ่ตรงกัน
<laughs> มื้อสองมื้อก็เป็นได้เนาะน้องแนน
ติดไว้ดอกมันก็ไม่ฮะเครื่องยิงเครื่องตาย
<laughs> เออโดย
เบิ่งไม่หาคนก้อนแว่นี่
เรียนนี่เด็กไทยเรื่องมากเลยนะมันเนี่ย
เสียงดังฟังชัดเลย
หมุกมันเบะมันเนี่ยเสียงตื้อจ้ะ
นี่อย่างนะปึ้มปอใดนะ
มีปึ้ม
โอ้
ปึ้มปอหนึ่ง
ปหนึ่ง
คือบ่อยู่ในโรงเรียน
คือ
คืนบ่
คือแหละ
มีแล้วมีแล้วหรือยังนี่
ยัง
ยังบ่มี
ยังบ่มี
ยังเลยมีแต่เจ้าเขียนชื่อเจ้าไว้เด้อลูกเขียนชื่อเจ้าไว้เด้อของเจ้าจังบ่นั่นเด้ออันนี้ได้ปุ่มติดตามนี่แหละ
อันนี้มีสองอัน
บ่ยังบ่มี
ปุ่มติดตามก็ยังบ่มีพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้ปึ้มคณิตศาสตร์
แม่นคณิตศาสตร์กับภาษาลาว
เดอาปุ่มปหนึ่ง
คณิตศาสตร์ภาษาลาวจะหัว
ภาษาลาวสามหัวคนละหัว
สาม
เด้คือคนละหัวเลยเนาะ
แล้วนะ
คนละหัวเลย
ปุ่มติดตาม
อันนี้ก็สิเป็นทางเจ้าของห้างเขาซื้อรถถีบเนาะ
เจ้าของหัน แมน
ถ้าเพิ่นกับผสมทบซอยกัน
แมน
มานั่ง
เอาบุญนำกันเพิ่นว่าเนาะ
คนละหัว
เพิ่นก็ใจดีเจ้าของห้างขายรถ
นั่งลงนั่งลง อย่าป้า
อุดหนุนเพิ่นได้เด้อทุกคนเด้ออยู่เซโนเนาะ
อันนี้จะเห็นบ่อันนี้นะ
<laughs>
แม่ละน้อยก็พอสิละ เห็นบ่อันนี้แหละนี่แหละพอเห็นเทียนตะกี้ อันนี้แหละ
ทำบริใหม่มันมีในปุ่มนะ
บอกเขาว่าอันนี้เดี๋ยวเป็นชื่อเจ้าเฮียนรูปเจ้า
เอ
เออบ่ได้
อันนี้ค่ะ
อ
อ่ะลูก
ยายไปเนาะคนละหัว
อันนี้นะบ่
นกเอานก
พอที่รัฐนะ
ฮู้อีหยังอันนี้บ่
เฮียนอันในคณิตศาสตร์ได้แต่ไอ้ยังก็เฮียนแต่เฮียน
บ่คบกันซ้ำบ่คู่กัน
อันนี้อัน
คณิตศาสตร์ได้แต่อะไรวะ
นี้เนี่ย
ได้แต่บักศูนย์
<laughs> มักสิบมักหาบ่ได้จักเทื่อบ่
บ่จ้าอันนี้ก็มีปึกคณิตศาสตร์ดีได้นี่เพิ่นเอาให้นี่คือกันเลยบ่ลูกคือกันเลยเนาะ
เออเนาะ
โอ้คือกันในเฮือนเลยมีเจ้าน่ะเขียนชื่อไว้เด้อพอมันเป็นของเจ้าเองเจ้าเขียนชื่อไว้ไม้ไว้แต่คนอื่นเอาจังบ่ได้แบบนี้หั่นนะเรือปลาไว้ในเฮือนเฮาก็ได้เนาะ
อืม
โดย
ตอนแรงมาแล้วเฮาจังเบิ่งเนาะ มันจังบ่เสียหั่นนะ
พากันหัดอ่านกูคืนมาแต่โรงเรียน
แม่นพากันเพิ่นนี่เดี๋ยวจะบริญญาตกันเนาะมีครบเบิดทุก
พา
คนละหัว
อย่างมานี่นะ
กันอ่านเข้าในห้องกัน
เอ
มีภาษา
อ่าน
อ
ลาวกับเลขเนาะเกี่ยวกับเลขเนาะ
อยู่นอกผัดน้องผัดโซ่
แม่น
โดย
อันนี้ไม่ใช่อันนี้เอ้า
คณิตศาสตร์
อันแต้มยังยังสักอย่างมั้งเฮ็ดวงกลมหั้นนะเวลาเฮ็ดวงกลมอย่างนั้นนะ
ไผสิได้
แม่นบ่
ปันกันใส่เนาะ
แต่ว่าได้เบิดสามคนแต่ว่าต้องปันกันเด้อบ่แม่นสิว่าเออของข่อยของเจ้าบ่ได้นำกันปันกันเด้อ
อืม
สับ
โดย
ใส่นำกันเด้อ
กันใส่
อืม
เด้อ
อยู่ห้องเดียวกันอยู่เนาะบ่ยากดอก
โดยโดยโดย
โดย
เรียนห้องเดียวกันนั่งนำกันอีกบ่
อยู่ห้องเดียวกันอยู่เนาะ
บ่แม่ครูบ่ให้นั่งสองแม่ครูให้นั่งได้แค่สองคนแต่สามคนบ่ได้
อันนี้คุณย้อยนี่กับ
อ
อ๋อนั่งได้แต่สอืง
น้องโบลี่
ม โอ้นางไล่โต๊ะละซอง โดยโดยอะอยากให้ทางแม่ทางแม่เนาะขอบุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่
มันแกะ
ที่เพิ่นซื้อรถให้เนาะ
ย่อให้ย่อมือขึ้นโอ้
อะ โดย
สบายดีขอขอบใจนำคุณยายใจดี
โดย
ที่เป็นสะพานบุญมาซอยลูกซอยหลาน
โดย
ขอบใจทั้งอยู่เส้น โนพอ ให้เป็นโฮมโพโฮมใจให้ลูกให้หลาน ให้อยู่ดีไม่แห้ง
โดย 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 โดย
ให้อยู่ดีไม่แห้งให้
<laughs>
สร้างลูกบุกขึ้น
โดย <laughs> ทางแม่ก็คือว่าอะไรตื่นเต้นบ่แม่
ตื่นเต้นผู้เป็นแม่ก็ดี
ตื่นเต้นเนาะเออโดยโดย
ให้เพิ่นเจริญในหน้าที่การงานของเพิ่นเลยเนาะการเงินการงานให้เนาะ
ให้ในที่การงานของเพื่อนให้ลาบให้ลื่น
อืม
แม่น
โดย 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 ก็มีแต่ว่า ขอมาขอบใจทางอ้ายใหญ่ใจดีเนาะ
โอ
อ้ยู่ทางฝั่งไทยที่ว่าเพิ่นนี่ได้ ซื้อรถถีบให้ทางน้องๆเพิ่นเนาะ
อุ้ยลมอย่าดมแม่ลูก
ก็มีแต่ว่าให้ทาง
อย่าดมมัน
<laughs>
ป้า
เป็นเพลงนี่ไหนนะ
ปวดหัวเพลงของคักของแน่
มีแต่ว่าทางให้ทางอ้ายเพิ่นนี่นะ อยู่ดีมีแฮงเนาะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังหรือว่าลงทุนธุรกิจค้าขายหยังก็ขอให้รุ่งให้เรืองเนาะ ให้หั่งให้มีขึ้นไปเมื่อหน้าเนาะ โดยเดินทางไปไสมาไสก็ขอให้ปลอดภัย ให้เพิ่นมีคู่มีคิงไวๆเด้อ <laughs> โดยอาสาธุ
อือฮึ โดยเนาะ
ให้ลูกให้หลานสาธุ
<laughs>
เป็นบ่อวยพร
เนาะ
อวยพรเป็นบ่
ว้าวดูลูก
อวยพรเป็นบ่
ให้คุณอยู่ดีไม่แห้ง
น้องต้องหัดอวยพรเด้อเพราะว่าต่อไปนี่นะสิมีผู้ใหญ่ใจดีมาซอยหลายเด้
ไว้ว้าวดู
อืม
อืม
ลูกพากันว้าว งอมือแม่สิโบกนี่
โดยโดยโดย
เอาสบายดีผู้ใหญ่ใจดี ที่เป็นสะบาทพานบุญให้ลูกให้หลาน
ไป
ว้าวนะแม่
เว้าสองคำเว้าสามคำบ่ได้จื่อพอคำเลย <laughs> เว้าหาจื่อสองคำบ่
ให้เป็นสะพานบุญให้ลูกให้หลานนะว่า ว้าวน้ำกัน
ผู้ใดเว้าก็ได้ลองเว้าเบิ่งอะ
เอาว้าวเบิ่ง
เป็นการเรียนกันเด้น้องหลานนี่ก็
เรียน
เป็นการเรียนเป็นการฝึกการสอนตัวเองนำอันนี้ก็
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงให้มั่นอายุมั่นขวัญยืน
เอาให้ดูดีแม่ให้
อายุมั่นขวัญยืน ให้เป็นห่มใจแก่ลูกแก่หลานตลอดไป
อืม
เบิ่งนี่เว้าเป็นอยู่แต่อายคำเว้า เนาะ
โดย
ว้าวลูกว้าว
น้องๆเพิ่นอยากอายได้นี่ อยากอายในคำเว้าของตัวเอง
<laughs> โดยเลยโดย
ว้าวนะแม่ลูกว้าวนะแม่
มาเนี่ยก็ถือว่าภารกิจเฮาก็จบไปด้วยดีเนาะ
แหละ
ผ่านไปด้วยดีแล้วทุกคนในมื้อนี้ก็ รถถีบก็เลยมาฮอดจอดถึงทางน้องน้องแนนเนาะหรือว่าทางน้องโมแล้วก็
เนาะ
น้องหยังเกาะเนาะ
น้องนิว
น้องนี่
น้องนิว มาฮอดมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
อืม กับน้องยังก็อมน้ำนะ
<laughs>
น้องยังเกาะน้องมิว
น้องนี่น้องมี่วันนี้
น้องมิว
นี
สื่อแต่ละคนมีแต่สื่อม่วนๆเนาะ
่ มี
โดยโดยโดย
กูบ่อยาก
ก็มีแต่ว่าทางแม่น้อยแม่เหมยแล้วก็พอรัดสิขอตัวกลับก่อนเด้อ น้องๆเพราะว่าให้ทางน้องนี้ได้กินข้าวกินน้ำเนาะแล้วก็เตรียมตัวไปหำไปเฮียนเนาะ
โดย
<laughs> ตั้งใจหำเฮียนเด้อลูกหลานเด้อ
โอ้ยแต่ว่า
<laughs> โดยให้เฮียนเก่งๆเฮียนจบเฮียนเป็นเจ้าเป็นนายเด้อ อนาคตเฮาสิได้สบาย <laughs> โดยโดยโดยจากไหนทางเฮาก็บ่มีหยังเลยเนาะ
แม่นแม่นเนาะ โดย
สิขอตัวกลับก่อนเด้อวันนี้เด้อโดยสบายดีน้องล่ะ
สบายดีสบายดีทางแม่
โดยสบายด
สบาย
เด้อสบายดี
ีโด
ดี
เนาะ
ย